ปาดเบิ่งพี่น้องพี่น้องเอ้ยพุ่นนะเพื่อนเพื่อนเอ้ยใบมีดแรกได้นี่เพิ่งเพิ่งเอาไปขายวันก่อนนุ่นนี่ยังหยดอยู่จ้ะยังหยดอยู่สวดถ้วยละค่ะกรีดเมื่อคืนนี่จ้าเออสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนเป็นน้ำเด้อจ้ะเด้อน้ำกำลังสิหยอดน้ำกรดมื้อนี่ล่ะค่ะให้ยางมันแข็งโตขึ้นค่ะบุยสะอ่อนสะอ่อน มาเบิ่งเด้อน้ำมนต์เด้อพุ่นน่ะหลายต้นโอ้โหน้ำยางเราโอ้ยสะอ่อนเด้ขอบคุณนะจ๊ะต้นยางตัวนี้ถึงมันไม่เต็มลูกนี่ถึงไม่เต็มดูซิใบมีดเดียวนี่ก็ครึ่งกระโปะแล้วนี่ต้นที่มันสมบูรณ์ไปดูซิทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ไปดูไปดูโอ้อยู่กันโอ้โหต้นนี้ผงะเลยดูยายมนน้ำยางของหนูน่ะเยอะมากอ่ะเดี๋ยวไปส่งลูกสาวก่อนเบิ่งเบิ่งคนให้มันแข็งตัวป้านใส่ขอบคุณเด้อหลานทิวลูกทิวเอ้ยมาซอยอีแม่กรีดยางขอบคุณมากครับบ่ได้ลูกหลานมาซอยนี่เฮ็ดบ่เป็นเด้อแข็งตัวแล้วครับจะคว่ำก็ไม่เสียดายตังค่ะ